หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยแล้ว บวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย และลมมรสุมที่มีกำลังแรง หลายจังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักมาก มีน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากแล้ว โดยเฉพาะภาคเหนือ พื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมเก็บของขึ้นที่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมค่ะ เริ่มกันที่ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ ฉบับที่ 5 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนขึ้นสู่ประเทศเมียนมาแล้วนะคะ อยู่บริเวณรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา โดยณปัจจุบันที่ทุกท่านกำลังรับชมคลิปอยู่นี้ ได้เคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือแล้ว และจะเคลื่อนต่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป ในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมนี้ ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพปริมณฑล รวมทั้งภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ไปดูภาพถ่ายเรดาร์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนค่ะ เป็นวันแรกของประกาศฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็มีฝนตกตั้งแต่เช้าค่ะ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ หลายจังหวัดฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เช้าถึงค่ำ และจังหวัดอื่นก็มีฝนกระจายในทุกภาค ทั้งภาคกลาง ตะวันออก อีสาน รวมถึงภาคใต้ค่ะ ฝนจะกระจายกันไป ไม่ได้ตกทุกพื้นที่ค่ะ บางพื้นที่หนักมาก บางพื้นที่ตกปานกลาง หรือบางพื้นที่ก็ตกแค่เล็กน้อย โดยการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตามลักษณะการหมุนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ โดยพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุด นับจากตี 1 ของวันที่ 20 ถึงตี 1 ของวันที่ 21 พฤษภาคม สูงสุดคือ หน่วยจัดการต้นน้ำแม่กลาง จังหวัดเชียงใหม่ 160.6 มิลลิเมตร บ้านทุ่งตอนจังหวัดลำปาง 148 มิลลิเมตร เหมืองปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรี 142 มิลลิเมตร และอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยจังหวัดแพร่ 116.2 มิลลิเมตรค่ะ โดยพื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 พฤษภาคมนี้นะคะ พื้นที่สีแดงเสี่ยงฝนตกหนักมากก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ โดยบริเวณภาคเหนือเป็นพื้นที่สีแดงเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ยกเว้นช่วงภาคเหนือตอนล่างค่ะ ส่วนภาคกลางค่ะ คือจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น และชัยภูมิ ส่วนนอกจากนั้นจังหวัดอื่นๆ ของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน อยู่ในพื้นที่สีเหลือง เสี่ยงฝนตกหนักค่ะสำหรับภาคใต้พื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนัก คือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ส่วนวันที่ 23 พฤษภาคม พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก สีแดง ได้แก่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกทุกจังหวัดอยู่ในพื้นที่สีเหลือง ภาคอีสานมีพื้นที่สีเหลือง 3 จังหวัด คือจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ส่วนจังหวัดอื่นไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะสำหรับภาคเหนือมีพื้นที่สีเหลืองเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และลำพูนไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ส่วนภาคใต้พื้นที่สีเหลืองฝนตกหนัก คือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนหลังจากวันที่ 23 พฤษภาคมไปนะคะ ในช่วงวันที่ 25 ถึง 26 พฤษภาคม กรมอุตุเตือน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุด แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะโมงเช้าวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคมภาคอีสานเหลือสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ แถวบึงกาฬ สกลนคร หนองคาย เลยค่ะ เป็นอีสานตอนบนนะคะ จังหวัดอื่นไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคตะวันออก 6 โมงเช้าวันเสาร์มีสีแถวชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สีเหลืองแถวระยองค่ะ ภาคกลางสียังน้อยอยู่ค่ะ มีสีเหลืองคือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เหลืองชมพูกาญจนบุรีที่เดียวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สีเหลืองแถวนครสวรรค์อุทัยธานี สีฟ้าเล็กน้อยแถวสุพรรณบุรีชัยนาทค่ะ ส่วนภาคกลางตอนล่างยังไม่ค่อยมีสีนะคะ ส่วนภาคเหนือจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงแม่ฮ่องสอนค่ะ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ แพร่ค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นของภาคเหนือทุกจังหวัดเป็นสีฟ้าค่ะ 9 โมงเช้าวันเสาร์ค่ะ ยังเป็นพื้นที่เดิมๆนะคะ ก็คือด้านภาคเหนือค่ะ ตกหนักมากคือแถวแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก รวมถึงกาญจนบุรีค่ะ เป็นพื้นที่สีเหลืองถึงชมพู ภาคเหนือจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าทุกจังหวัด ภาคกลางเป็นสีฟ้าค่ะ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม รวมถึงฝั่งสมุทรปราการ ฝั่งปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี ระยอง สีฟ้าค่ะ ส่วนจันทบุรี ตราดเป็นสีเขียว ภาคอีสาน 9 โมงเช้าวันเสาร์สียังน้อยอยู่นะคะ เป็นสีฟ้าจางๆ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านตอนบนของภาค แล้วก็แถวจังหวัดเลย ชัยภูมิค่ะ ภาคใต้ค่ะ สีฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ โดยมีสีฟ้าฝั่งจังหวัดอันดามันทุกจังหวัดค่ะ และฝั่งอ่าวไทยแถวเพชรบุรี ประจวบ ชุมพร นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เล็กน้อยนะคะ ไม่ค่อยเยอะค่ะ โดยฝนจะเริ่มเยอะก็คือช่วงเที่ยงค่ะ มีสีปกคลุมตั้งแต่เพชรบุรีถึงจังหวัดสงขลาเป็นสีฟ้าค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองเล็กน้อยนะคะ ช่วงสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ส่วน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ ภาคตะวันออกค่ะ สีปกคลุมทุกจังหวัดแล้วนะคะ โดยมีสีเขียว มีสีเหลืองค่ะ แถวจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางสีก็เริ่มเพิ่มขึ้นค่ะ สีเหลืองชมพูยังคงเป็นฝั่งกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์เหมือนเดิมนะคะ สีฟ้าปกคลุม สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพปริมณฑล อยุธยา ปทุมธานี สมุทรปราการ ลพบุรี สระบุรีค่ะ ภาคเหนือค่ะ สีปกคลุมทุกจังหวัดเลยนะคะ โดยฝั่งตกหนักยังคงเป็นฝั่งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ภาคอีสานสีเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงเที่ยง โดยมีสีฟ้าในช่วงอีสานตอนบนทุกจังหวัดค่ะ รวมถึงมีสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัดเลย ชัยภูมิ และโคราช ส่วนฝั่งจังหวัดอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ยังไม่ค่อยมีสีค่ะ บ่าย 3 วันเสาร์ค่ะ สีเพิ่มอีกนะคะ เยอะเลย สีปกคลุมทุกจังหวัดของภาคอีสานแล้วค่ะ โดยมีสีเขียวเหลือง อย่างเช่น อุดรธานี หนองคาย สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ จังหวัดอื่นเป็นสีฟ้า ภาคตะวันออก สีฟ้าทุกจังหวัด สีเหลืองช่วงสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก จันทบุรี ตราด ภาคกลางสีฟ้าทุกจังหวัดค่ะ สีเหลืองฝั่งกาญจนบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ราชบุรี รวมถึงสระบุรีค่ะ ภาคเหนือสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด สีเหลืองฝั่งจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ เชียงใหม่ค่ะ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็น่านค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะ สีไม่ค่อยเยอะนะคะ สีฟ้าส่วนใหญ่ทางเพชรบุรีประจวบชุมพร ระนองพังงา แล้วก็แถวนครพัทลุงเล็กน้อย ปัตตานีกับนราธิวาสเล็กน้อยค่ะ6 โมงเย็นวันเสาร์ค่ะ ภาคใต้สีลดลงนะคะ ช่วงตอนล่างไม่มีแล้วมีเหลือทางตอนบนค่ะ เพชรบุรีประจวบชุมพร ระนองเป็นสีฟ้าค่ะ ภาคตะวันออกสีฟ้าทุกจังหวัด สีเหลืองช่วงจันทบุรีตราดแล้วก็สระแก้วปราจีนบุรีนครนายกค่ะ ภาคกลางค่ะ สียังปกคลุมทุกจังหวัดอยู่นะคะ โดยสีเหลืองฝั่งกาญจนบุรีเหมือนเดิมค่ะสำหรับภาคเหนือ 6 โมงเย็นวันเสาร์ค่ะ มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด และมีสีเขียวเหลืองฝั่งจังหวัดตากกำแพงเพชร สีเหลืองฝั่งจังหวัดลำพูนลำปาง แพร่ และมีสีชมพูค่ะ แถวจังหวัดลำปาง แถวงาว แล้วก็แถว2ของแพร่นะคะ สีเหลืองแถวจังหวัดน่านและเชียงรายค่ะสำหรับภาคอีสานมีสีเหลืองด้านตะวันออกของภาคนะคะ จังหวัดบึงกาฬสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์มุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นของภาคอีสานเป็นสีฟ้า 3 ทุ่มวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม ภาคอีสานสีเหลืองลดลงค่ะ ก็จะเหลือสีฟ้าจังหวัดด้านตอนออกที่ติดกับลาวทุกจังหวัดนะคะ รวมถึงอีสานตอนบนค่ะ และมีสีฟ้าเล็กน้อยแถวเลยชัยภูมิโคราชขอนแก่น ภาคตอนออกมีสีฟ้าแถวจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายก ภาคกลางสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัดค่ะ โดยฝั่งกาญจนบุรีเป็นสีเขียวเหลืองค่ะ ภาคเหนือค่ะ ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆนะคะ สีฟ้าทุกจังหวัด แล้วก็สีเหลืองแดงช่วงจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ แถวจังหวัดเชียงราย น่าน แพร่ ลำพูน ลำปางค่ะ สำหรับภาคใต้ 3 ทุ่มวันเสาร์สีน้อยมากค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวใกล้ชายแดนจังหวัดเพชรบุรีประจวบและระนองค่ะ ตีหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้าแถวชุมพร ระนอง แล้วก็บางส่วนของสุราษฎร์จังหวัดอื่นไม่มีสี ภาคตะวันออกสีฟ้าแถวจันทบุรี สีเขียวเหลืองแถวตราด แล้วก็สีฟ้าแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายก ภาคกลางตอนล่างไม่มีสีนะคะ แต่จังหวัดอื่นก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ โดยสีเขียวเหลืองฝั่งกาญจนบุรี ภาคเหนือสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด ก็จะมีสีเหลืองแดงชมพูในช่วงของจุดศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ก็คือแถวจังหวัดน่านพะเยา แพร่ค่ะ เชียงราย ลำพูนลำปาง สุโขทัยตากค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองถึงชมพูนะคะ ภาคอีสานสีลดลงค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวอำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครพนม บึงกาฬ หนองคาย เลย ชัยภูมิ โคราชค่ะ ต่อไปดูแนวโน้มฝนคร่าวๆนะคะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ เช้ามืดวันอาทิตย์นะคะ ระวังฝนตกหนักทางภาคเหนือ ภาคกลางตอนบนค่ะ ภาคอื่นก็มีฝนบ้างนะคะ ตะวันออกอีสาน แล้วก็ใต้ตอนบนค่ะ กลุ่มฝนจะตกตั้งแต่เช้ายาวลากยาวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตกเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ มีสีกระจายทุกภาคค่ะ โดยภาคใต้ก็จะเว้นในช่วงของ 3 จังหวัดชายแดนที่ไม่มีสีนะคะ ค่ำดึกไปเรื่อยๆค่ะ เช้ามืดวันจันทร์ค่ะ มีสีแถวอีสานตอนบน เหนือตอนบน กลางตอนล่างตอนออกและใต้ตอนบนค่ะ บ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ในทุกภาคยกเว้นภาคใต้ตอนล่างไม่มีสีค่ะ เช้ามืดวันอังคารที่ 24 พฤษภาคมค่ะ มีสีแถวเหนือตอนบนอีสานตอนบนค่ะ ตะวันออกกลางตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ตอนบนค่ะ จากนั้นนะคะในวันอังคารที่ 24 พฤษภาคมค่ะ จะเห็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนเข้าใกล้ประเทศพม่านะคะ เมียนมาค่ะ บริเวณอ่าวมัตตบันค่ะ ใกล้เคียงกับลูกแรกเลยนะคะ เส้นทางใกล้เคียงกันค่ะ โดยก็จะเคลื่อนเข้าขึ้น บริเวณประเทศเมียนมาในช่วงประมาณวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ เช้ามืดวันพุธค่ะ มีสีแถวภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน ส่วนช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นในภาคกลางและภาคอีสานด้วยค่ะ ภาคใต้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ส่วนตอนล่างสีจะน้อยไปในช่วงนั้นนะคะ เช้ามืดวันพฤหัสที่ 26 ค่ะ สีเล็กน้อยแถวด้านรับลมมรสุมนะคะ ภาคตะวันออกภาคใต้ ภาคกลางภาคเหนือค่ะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เมื่อกี้ขึ้นฝั่งประเทศเมียนมาไปนะคะ ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ แต่ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยได้ค่ะ ในช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันพฤหัสที่ 26 ฝนจะเพิ่มขึ้นในทุกภาคนะคะ ยกเว้นภาคใต้ตอนล่างค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม สียังน้อยอยู่ค่ะ พอช่วงบ่ายช่วงเย็นฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนภาคกลางกับภาคใต้ตอนล่างสีจะน้อยค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ที่ 28 ค่ะ มีสีเล็กน้อยด้านรับลมมรสุม ฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ แต่ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆแล้วนะคะ สีเหลือง สีเขียวจะน้อยลงค่ะ สีฟ้าแถวภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก ใต้ตอนบนถึงตอนกลางค่ะ ยกเว้นช่วง 3 จังหวัดภาคใต้ไม่มีสีนะคะ เช้ามืดวันอาทิตย์สียังน้อยอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านรับลมมรสุม ก็คือด้านตะวันตก ฝั่งที่ติดพม่า และก็แถวจันทบุรีตราดค่ะ ช่วงบ่ายช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 29 ค่ะ ก็จะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ทางภาคตะวันออกอีสาน แล้วก็ภาคใต้ โดยภาคใต้จะเริ่มมีกลุ่มสีเพิ่มขึ้นในช่วงของภาคใต้ตอนล่างแล้วด้วยค่ะ อันนี้เป็นแนวโน้มคร่าวๆนะคะ แบบจำลองยิ่งไกลยิ่งไม่แม่นค่ะ ต้องมาอัปเดตกันวันต่อวันอีกทีนึงค่ะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม ไปจนถึงช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมค่ะ สถานที่แรก โนนสูงและพระทองคำ นครราชสีมา วันเสาร์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงค่ำ 3-8 มิลลิเมตร บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ วันเสาร์มีค่าฝนช่วงเย็น 9 มิลลิเมตร และช่วงค่ำค่าฝนเล็กน้อยประมาณ 1 มิลลิเมตร บ้านโค้งวิไลและพรานกระต่ายกำแพงเพชร วันเสาร์มีค่าฝนตลอดทั้งวันไปจนถึงเช้ามืดวันอาทิตย์เลยค่ะ ช่วงเช้ามืดค่าฝน 8-9 มิลลิเมตร ช่วงเช้า 7-14 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 6-12 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 4-8 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันอาทิตย์ 9-10 มิลลิเมตรค่ะ โพประทับช้างจังหวัดพิจิตร วันเสาร์มีค่าฝนตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะ โดยในช่วงเช้าค่าฝน 2-7 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 5-10 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 1-8 มิลลิเมตร เช้ามืดวันอาทิตย์ 5-7 มิลลิเมตรค่ะ บ้านแม่ละเมาจังหวัดตาก เช้า 9-15 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 8-12 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 5-10 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันอาทิตย์ 8-12 มิลลิเมตรค่ะ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ วันเสาร์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 2-4 มิลลิเมตร หลังจากนั้นค่ำถึงเช้ามืดวันอาทิตย์เป็นค่าฝนต่ำๆประมาณ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ บางไทรอยุธยา วันเสาร์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็นถึงค่ำ 1-2 มิลลิเมตร ส่วนช่วงอื่นๆก็จะเป็นค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรค่ะ ระวังลมแรงในช่วงบ่ายด้วยนะคะจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เช้ามืดวันเสาร์ 2 มิลลิเมตร และเย็นวันเสาร์ 6 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งศรีเมืองใหม่และอำเภอเมือง เช้ามืดวันเสาร์มีค่าฝน 1-4 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็นค่าฝน 1-3 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึกค่าฝน 1-8 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันอาทิตย์อีก 1-2 มิลลิเมตรค่ะ วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นวันเสาร์เป็นค่าฝนต่ำๆตลอดทั้งวันนะคะ เป็นฝนเบาบางหรือเมฆครึ้ม และมีค่าฝนเพิ่มขึ้นในช่วงค่ำถึงดึก 2-3 มิลลิเมตร เช้ามืดวันอาทิตย์ 2-3 มิลลิเมตรเหมือนกันค่ะศรีสำโรงสุโขทัยมีค่าฝนตลอดทั้งวันตั้งแต่วันเสาร์ถึงเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันเสาร์ 3-6 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 1-6 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 4-5 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันอาทิตย์ 4-9 มิลลิเมตรค่ะ เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันเสาร์กลางวันเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม มีค่าฝนในช่วงบ่าย 2-8 มิลลิเมตรค่ะสิชลนครศรีธรรมราช วันเสาร์ค่าฝนน้อยมากค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม มีค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรในช่วงบ่ายถึงเย็น ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันเสาร์อาทิตย์โอกาสเกิดฝนตกน้อยมากค่ะ ค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายไม่ถึง 1 มิลลิเมตร เวียงเทิงจังหวัดเชียงราย เช้ามืดวันเสาร์ค่าฝน 1-3 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 3-13 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 7-8 มิลลิเมตร เช้ามืดวันอาทิตย์ 13-35 มิลลิเมตรค่ะปะทิวจังหวัดชุมพร วันเสาร์โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ หรือว่ามีฝนเล็กน้อยเบาบางนะคะ ค่าฝนในช่วงเที่ยงถึงเย็นช่วงละไม่เกิน 1 มิลลิเมตรค่ะอำเภอปงจังหวัดพะเยา เช้า 4 มิลลิเมตร เที่ยง 4 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 1-5 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 4-30 มิลลิเมตรนะคะ โดยเฉพาะช่วงดึกๆค่ะ 4 ทุ่ม 30 มิลลิเมตร ตี 1 วันอาทิตย์ 50 มิลลิเมตร ตี 4 วันอาทิตย์ 24 มิลลิเมตร 7 โมงเช้า 9 มิลลิเมตรค่ะบ้านโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬมีค่าฝนเกือบตลอดทั้งวันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ เช้ามืดวันเสาร์ 3-6 มิลลิเมตร บ่ายถึงเย็น 4-10 มิลลิเมตร ค่ำถึงดึก 3-9 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันอาทิตย์ 1-2 มิลลิเมตรค่ะ คำเขื่อนแก้วยโสธร ค่าฝนเช้ามืดวันเสาร์ 2 มิลลิเมตร ส่วนช่วงกลางวันจะเป็นค่าฝนต่ำๆค่ะ ช่วงละไม่เกิน 1 มิลลิเมตร เป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรือฝนเบาบาง ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ